เฮียแมวบอกอาจารย์ดิเขาคือเด็กสร้างอาจารย์เลยนะ
สร้างภาระ
สร้างภาระให้อาจารย์จริงๆเรื่องลีลาไว้ใจได้
ไหม
บอกเรื่องลีลาไว้ใจได้เลยนะ มาช้าเสมอ
อ๋อ
แบงค์ย่อยเฮียแมวติดนักร้องหมดเลย
พี่เดือน
สั่งลูกชิ้นไปบอก15 นาที
ยิงใครอะ
ลูกชิ้นตรงซอยที่หนูจอดตรงหน้าวัดอะ
เนี่ยหมวยมาแถบเนี้ยไง
นั่นนะมั้ง
ริมประตูรั้วนะ
นั่นนะมั้ง
หมวยเลย
อร่อยดีเนาะ
ก็แม่เขาอยู่บ้าน
เขากินเงินปลาเนาราคาสองมันนึงนะมันแก่
อ๋อ เขาบอก15 นาทีเลยแล้วน่ะ
เนี่ย
แล้วไง
เลย15 นาทีแล้ว
เอาพี่โนมา
รอก่อนนะ อาจารย์นั่น
เฮียแมว สมภพบอกว่ารอบหน้านี่คนละ2 ตัวนะไก่แม่มา
อะไรนะ
เสื้อ
ไม่มี
บอกติดไว้ก่อนนะว่างั้น
เบอร์มากเลยอ่ะ
เสื้อของ
ดูข้างหลังต้มปัจจุบันไปนะไม่ไปไปตัวนี้
ลืมหนูนะ
นี่
ตูนอย่าลืมหนูนะ
เอางี้
จ้าที่รักจ๋า
ให้เมย์กลับไปก่อนเลย
หนูจะไปยังไงหนูมาคันเดียวกัน
เออเอารถมอเตอร์ไซค์กลับไปก่อนเลย
ร้องเสียงแหบหมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยว
ร้องจนเสียงแหบหมดแล้ว
เดี๋ยวให้พึ่งอยู่ก่อน
อ่ะฉันขับรถเธอกลับเธออยู่นี่แล้วเธอจะกลับไงเธอก็ค่อยว่ากันอีกทีนึง
เดี๋ยวให้ยืมจักรยาน
จักรยานยางแบนบ้าง
เดี๋ยวจะให้กินแบบ
หรือรุ่นขาไถ
รูปหลังให้หนูทิ้งนึกว่าเรียกขวัญเลยนะ
สีแดง
อยากให้ถึงขั้นนั้น
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวพ่อดูดให้น้ำเป็นสีแดง
นึกว่าเรียกขวัญเลย
พอลูกคู่นี้
แดงเห็นไหม
น่ารักไม่ไหว
นี่ตรง
วันจันทร์เลยนะ
เออ
ล้างพวกไม่ไหวนะ
ตั้งแต่เช้าตั้งแต่เช้าเลย
เดี๋ยวไปส่ง เออ คืนนี้นอนบ้านก่อนคืน
บ้านไม่ไกล
อาจารย์ให้ทำอะไร
239
จานแรกตังไป ติปนักร้อง
ติดนักร้อง
แลกแบงค์20ไปงั้นเลย
อย่างเงี้ย
เดี๋ยวให้นอนกลางด้วย กลางบ้าน
อาจารย์ไม่ใช่เฮียแมว
ไม่ใช่การที่นอน
มากินมั่ง
เลยวะที่แม่ไม่ได้จ่ายตังค์ให้แม่กิน พ่อจ่ายไม่ให้พ่อกินเลยนะ
มันรักแม่มันไง
ก็ผ่านบ้านมานะ
นี่ไงไม่กินนะของเปรี้ยวๆมะม่วงนี่ไง
อะไรอ่ะ เกรงใจ
พี่ตูนจะกินให้พี่ตูนกิน
มะม่วงไม่ต้องเกรงใจลูกพี่เอามาจากวัด
โอ้
หนูยังเกรงใจพี่พี่เอามาจากวัด
ใครโทรตามแก้ว
เอาปะล่ะมีบ้านมี
เนี่ยตูนจะกิน หรือตอนนี้อิ่มไปแล้วก็ไม่รู้ ซื้อลูกชิ้นไป
พี่แมว
บ้านมีไหมมะม่วงอ่ะ
ไม่กินสุรา
ไม่กินแต่แบบเก็บมืออย่างนี้มากเลยนะ
เกือบลืมตัวคว้าเหมือนกันแหละ
<laughs>
จะไม่คิดแต่มือจะมาปุ๊บหันกลับไป
เฮียน้องบอกว่าเดี๋ยว จะไปกินหมูกระทะร้านคุณ
วันไหนแล้ววันนี้เลยปะล่ะ
ใครเปิดใครเปิดอ่ะพี่เหรอ
อ่า ใช่หรือ
ไม่ใช่
อ๋อ
ร้านหมูกระทะเป็นร้านประจำร้านป้านางไง
ของป้านาง
เออแต่เออหนูเห็นเขาบอกว่าตรงนั้นน่ะอร่อยน้องหนูก็พูดอยู่ว่า
อ๋อแม่นาง หนู
ลอง
อร่อยนะ
ไปที่ไรไม่เคยเปิดสักทีไปที่ไรฝน
ไป กินดู
อ่า
ตกทุกที
เดี๋ยวหัวเท่าไหร่คนละ
กินที่บ้านกันเป็นชุด
ซื้อ
อ๋อ
คือมานั่งกินที่บ้าน250
เป็นชุดมา ชุดละ250ชุดละ300เฮียแม่มีการบอกวันนี้เลยว่าแล้วว่างั้น
หนูไปขาย ประกันลูกค้าแถวนั้นบ่อยเพราะประกัน
ประกันอะไรคะ
AIA ค่ะพี่ประกันชีวิตค่ะเพราะเขามา
ทำแล้ว
ไม่ได้ไปขายไม่ได้ขายพี่ไม่ได้ขายแบบหมายถึงว่าลูกค้าหนูอยู่ตรงข้ามไง
พี่ก็บอกวันนี้เลยไหมล่ะเฮ้
นะ
ย
มีการวันนี้เลยว่าแล้ว
ไม่เคยขาดจัดให้เลย
ไม่เคยขัดจัดให้เลย ไปเมขยัน
ขยัน กำลังจะอุ่นนะ
เอ็งขึ้นมาหาอาจารย์เถอะ ไป
เดี๋ยวเขามีอะไรดีพี่ว่างแล้ว
มาแล้วน่ะไปฉันรอ
ไม่รู้อ่ะ
ตูนก่อนก็ได้ครับ
เขาเรียกสมภพก่อน
เออ
เอาตูนไว้ที่หลังทุกทีอ่ะ
<laughs> ดึงงานตลอด
ตูนนี่ต้องอยู่สุด
หนูว่าเด็กสร้างอาจารย์นะพี่เดือนสร้างภาระให้อาจารย์
ผมจะเสียพลังให้พี่ตูนก่อน
<laughs> จ๋า เอางั้นเลยแงไอ้พึ่งน่ารักว่ะ
บ้านมีกินหรือเปล่ามะม่วงอ่ะ
จะนั่งตรงนี้
ที่บ้านไม่มีกินขาดแคลนมะม่วง
มานี่ ไปนั่งนู่น
เอาไหม
ต้องเอาสิ
เดี๋ยวไปสอยฮะ
อุ้ยน่ารักว่ะ
เยอะเยอะ เดี๋ยวไปสอยให้เดี๋ยวมาให้นะ
ค่ะ
ไม่ต้องเยอะแล้ว 4-5 โลไหม
ไม่ต้องเยอะนะสัก 4-5 โล <laughs> กินดิ
มา
ข้าวต้ม
กินไม่หมด
ข้าวต้มมาไหม
เอาอะไรนะ
ข้าวต้ม
ตูน
กินดิ กินทั้งนั้นแหละ <laughs> น่ารักว่ะคนแถวเนี้ย กินจริงนะเนี่ย
จ้า
มิงกินมะม่วงไหมลูก
นี่กันไหม
เอาปะ กินมานี่ให้พึ่งทำให้นี่ ไม่เป็นไร
อืม
เฮียเอาดิ
เอาอะไร
เอามะม่วง
เอาอะไร เอา เอ๊ะเอาอะไรเอ๊ะพูดถึงไหน
มาหันปุ๊บพูดเอาหันปั๊บเมื่อกี้นะ
ดูแลเฮียแกบ้าง
กินนะไอตัวเราไม่
แม่อย่าพูดเราสะดุ้ง
ไอตัวเราไม่คิดหรอกไอตัวเมียเขาต้องอะไรนะอะไรอย่างเงี้ยเลย
เออเขาต้องอะไรนะเออก่อนเลยเอาอะไร แต่ที่สองเอาอะไร
หายจังเลยละ
กินนะลองที่ไม่ลอง
แค่เฮียให้เดือนละแสนเมียก็ไม่ปริปากสักคำ
เนี่ย
พี่รับเมียน้อยไหมคะ
พี่เราก็บอกไปนอน
มีเมียน้อยดีกว่ามีเมียมากนะพี่
ใช่ค่ะ
ถ้ามีเมียมากนะไม่ไหว
เมียน้อยไม่ค่อยมีส่วนใหญ่จะมีแต่เมียเก็บ
อุยจะหายใจแล้ว อันนี้ขอตัวลา
มีเท่าไรเก็บหมดทุกบาททุกสตางค์
อันนี้กราบขอตัวลา
อ๋อเก็บหมดเมียเก็บใช่ไหม
ตามขอตัว
ใช่
เมียเก็บ
และหาเงินเก่งด้วยนะคนเนี้ย
เก่ง
จริงจริงจริง
มีเท่าไหร่ก็หาซ่อนไว้ตรงไหนก็หาเจอหมด
หา ที่ซ่อน <laughs> หนูว่าแล้วเชียร์
เอาปะลูก
อะไรนะหาเงินเก่ง
หา
หาเงิน
เงินเก่ง
อ๋อ
เก่ง
หาที่ซ่อนไว้เก่งไว้
หาเงินเก่ง หาที่สอนให้เก่งมาก
ธรรมดา
อันนี้เรื่องจริงที่ไม่รู้
แต่หนูพี่หนูซ่อนเงินเก่งมากแต่มีทุกคนหาเจอ